ที่บ้านกลางและบ้านสะเกตตำบลโพไซอำเภอปาติ้วจังหวัดยโสธรน้ำได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่เนื่องจากเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดกับตลิ่งลำเซบายซึ่งทุกปีในช่วงฤดูฝนจะมีน้ำในลำเซบายไหลบ่าเข้าท่วมในพื้นที่หมู่บ้านและถนนภายในหมู่บ้านถูกน้ำท่วมสูงกว่า50เซนติเมตรชาวบ้านต้องช่วยกันกำจัดผักตบชวาและวัชพืชที่ปิดขวางลำห้วยขุมข้าวซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของลำเซบายซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำไหลไม่สะดวกจนไหลเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ด้านนายสายันกิ่งจันทร์ผู้ใหญ่บ้านบ้านกลางหมู่7ตำบลโพไซอำเภอป่าติ้วกล่าวว่าหมู่บ้านอยู่ติดกับลำเซบายและมีลำน้ำสาขาคือห้วยขุมข้าวพอถึงช่วงฤดูฝนประมาณเดือนสิงหาคมถึงกันยายนของทุกปีก็มักจะมีน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมภายในหมู่บ้านและบริเวณลำห้วยขุมข้าวก่อนจะไหลลงสู่ลำเซบายซึ่งเป็นบล็อกคอนเวิร์ตที่มีผักตบชวาไหลปิดกั้นและขวางทางน้ำทำให้น้ำไหลไม่สะดวกจนน้ำหนุนเข้าท่วมหมู่บ้านตนจึงอยากจะให้ภาครัฐได้ช่วยจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างสะพานตรงจุดนี้เพื่อป้องกันน้ำท่วมหมู่บ้าน